สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องดล ภูวดลครับ มื้อนี้มาหาเห็ดครับ หลังจากเมื่อวานหยุดไปมื้อหนึ่งครับผม มื้อนี้เจิมตะกร้าใหม่ครับผม นี่ตะกร้าใหม่ครับ ครับพี่บีครับ มีพี่บาทซื้อตะกร้าให้ครับ เจิมตะกร้าใหม่ ตะกร้าหมานครับผม นั่น พุ่น เปิดกล้องปุ๊บเขาก็หมานแล้วครับผม ว่าพ้อเห็ดแล้ว เฮ้ย มาเลยครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับผม ว่าเป็นเห็ดอิหยังครับ นี่ตะกร้า เจิมตะกร้าแล้วครับ เจิมตะกร้าหมานแล้ว ใช่ล่ะ เห็ดอิหยัง
งามเลย
หึ โอ้ เจิมแล้วครับผม ไปครับ ลุย เดี๋ยวติดตามเบิ่งนำกันครับ เข้าป่าแล้วครับ โอ้ ครับพี่น้อง มาเบิ่งเห็ดดอกแรกกันครับผม ดอกแรกแหกหมาน ดอกแรกแหกหมานเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ เจิมตะกร้าแล้วครับ เจิมตะกร้าใหม่กันเด้อ หมานหมาน ดอกใหญ่ๆ นี่ครับ เห็ดตะไคร้ขาวครับผม ดอกแรกครับ หาหมู่หาเพื่อน เอิ้นกันมาเข้ากะต่า หลายๆ มีบ่ โอเคครับผม ก็คงสิเห็นดอกแรกไปแล้ว รอติดตามเบิ่งอีกครับ จะมีอีกบ่ครับ รอลุ้นเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้ยาวๆ สิได้เจิมตะกร้าใหม่หลายปานใด นี่ครับพี่น้อง เอาอีกดอกนึงแล้วครับ อันนี้เป็นเห็ด อันนี้เป็นเห็ดตะไคร้ อุ้ย สองดอก เห็ดตะไคร้เหลืองครับนี่ นี่ครับผม อึ๊บ นี่ กำลังขึ้นงามๆครับ สองดอกครับผม ดอกสองดอก มีเพื่อนไหม หาเพื่อนก่อน เมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงนะครับ ฝนตกแฮงจนอึ่งออกเลยครับ เมื่อคืนบ่ได้มาครับผม เมื่อคืนพักติดงานนำครับ ก็เลยบ่ได้มาครับ เพิ่งมามื้อนี้กันนะครับ กับทีมงานครับ บ่เห็นหมู่ครับผม สองดอก ครับ มานี่ครับ ตะไคร้ ตะไคร้ขาว นี่กำลังขึ้นครับ หนึ่งดอก โอ้ นี่ดอกไง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สองดอก นี่ครับ ตะไคร้ขาวตุ่มๆครับ ใช่ละ นี่อีกดอกนึงครับ ดอกบ่ใหญ่ครับ สามดอก นี่อีกดอกนึง นี่ สี่ดอก นู่นมานี่ครับ มีอีกบ่ เห็ดกำลังขึ้นครับผม เพราะว่าคันมื้อนี้ฝนบ่ตกอะ เห็ดน่าจะออก ออกดีอยู่ครับ รอเบิ่งครับ รอลุ้นเบิ่งผลงานครับผม โอ้ย นี่ครับ เห็ดไข่ขาวนี่ อึ๊บ นี่ โอ้ย ครับ ดอกงามเลยครับผม นี่ครับ จะไข่ขาวนะครับ ดอกสวยๆ เลย อีกดอกหนึ่ง เกือบแล้วครับ นี่ครับ เห็ดปวกครับ นี่ อึ๊บ นี่ขาด บ่ได้ขุดครับ งัดเลย อึ๊บ นี่ครับ เห็ดปวก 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 โอ้ กำลังแตกขึ้น โอ้ บักหอย กำลังขึ้นงามเลยครับ กำลังแตกขึ้นจากขี้ดินเลย บักหอยก็กิน งัดกันกับบักหอยแล้ว นี่ครับ สวยๆ โอ้ย ครับ หนึ่งตูมนี่ครับ เห็ดไข่เหลืองครับ ตูมใหญ่ครับ นี่ครับ สวยๆ เลยนี่ อู้
ดอกใหญ่ๆ พวกนี้มันบ่ได้
พี่บีไปพ้อเห็ดตะไคร้หมู่ครับ ไข่ขาว อี ต้นใดวะ รกไหมนี่
โดนอยู่ฝั่งนั่นไม่รกดอก ไอ้ตรงที่เป็นป่านั่น ต้นมะค่าหลายๆ เป็นป่าอย่างเงี้ย
ป่าอย่างงี้นะ
เออ อยู่ข้างหลังนั่น
พี่บีไปเห็นเห็ดตะไคร้หมู่ครับ ถ่ายบ่ทัน
กำลังจะเรียก เอ้า โดนหายไปไหน
มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลยครับ ขาวอากลากเลยติ
ตื่นเบิดเลย
<laughs> ไปเลยครับ หมานหมาน เตรียมตะกร้าใหม่กัน หวานบ่ได้มาครับ เห็ดกะบานได้ พอได้เก็บกันครับ รอลุ้นเบิ่งนำกันยาวๆ ครับ ฟ้าก็ฮ้องบึ้มๆ อยู่นี่ อย่าตกเด้อเห็ดเอ้ย โอ้ เห็ดเอ้ยพะนะ ฝนบ่ตกจะได้เก็บเห็ดดอกงามๆ ครับ คันฝนตกมาก็ โอ้ย ยื่นแฉะบ่เป็นตาย่างครับพี่น้อง เห็ดก็ถืกฝนก็บ่สวยงามนะครับ ก็บ่อยากให้ฝนตกแล้วครับ ไปครับ เดี๋ยวรีบหากัน เดี๋ยวฝนมา โอ้ย สองดอกครับ อู้ ดอกนี้ อุ้ย มันแตกแล้วครับผม สวยครับ บานครับ เป็นดอกนี้ครับ ไม่อุ้มน้ำครับผม นี่ครับพี่น้อง ดอกนึงครับ ตะไคร้ขาว สวยอยู่ พักยกครับผม นี่ครับ ได้อยู่ครับ กำลังได้เห็ดครับ มื้อนี้คนหลายครับผม ย่างหนีคนมื้อนี้ นี่เจิมกะต่าใหม่ครับ นี่ของแท้
เนี่ยปอก
กะต่าใหม่
กำลังจุ่มๆ เลยเด้นี่ จุ่มจุ่มจุ่มเลยเด้
ย่างหาเห็ดประมาณ 2 ชั่วโมงครับ
จุ่มเลยเด้
จักโมงรู้นี่
เขาเห็นกำลังโผล่เด้
เซาเมื่อยสักครู่ครับ เมื่อกี้ย่างหนี
กำลังพ้อเห็ดนี่
คนมาบอกเกือบ 10 ไฟครับ ก็เลยย่างถอยออกมาครับ เดี๋ยวพักเมื่อย เติมพลัง เดี๋ยวลุยต่อ โอ้พี่น้อง ย่างมาสักพักนึงเห็นเห็ดตะไคร้ครับผมนี่ โอ้ย งามแท้ มีดอกเดียวครับ บานแล้วครับผม นี่ครับ ตะไคร้ขาวเขียวๆ ขายาวๆ สุดยอด แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เก็บเลย หนึ่งดอก มีอีกไหม นี่พี่น้อง ตะไคร้ดอกนี่ครับ โอ้ย ตะไคร้เหลืองครับดอกนี้ บานใหญ่เลย นี่ โอ้โห เบิ่งฮอยถืกน้ำฝนลงวานนี่ครับ มันนี่บานเต็มที่ครับ นี่ครับ โอ้ย สุดยอดเลย เกือบแล้ว ยังแข็งแรงอยู่ครับ พอใช้ได้ ขึ้นไป มาเบิ่งเห็ดดอกนี้ครับ เทิงขอนไม้ครับนี่ มันก็มาอยู่สิ ฮะ มาวางอยู่เทิงขอนไม้ บานพร้อมครับ คือบ่มีแนวกิน มันคือขึ้นมาวางซะ เออ ทำไมเป็นชิ้นนี้ วางบนขอนไม้เลย ยังดึงมา ลากมาแต่บ่ทันกินบ่ครับ แปลกจริง ไปครับผม ช่วงนี้ก็เริ่มสิหาทยอยออกไป หารถแล้วครับ เพราะว่าบ่ทันออกนะครับ ต้องรอดึกๆ ครับ หาแต่หัวค่ำ หาแต่เว็น แล้วก็รอเห็ดรอบดึกครับ คงสิหาไปเรื่อยๆ ครับ ไปออกไปรถแล้วครับผม โอ้ อีกหนึ่งดอกครับพี่น้อง นี่ นี่ นี่ครับ หนึ่งดอก ก่อนที่ออกไปรถครับผม นี่ ตะไคร้ครับ ดอกบ่ทันใหญ่ปานใดครับ เกิดอยู่ตรงโพนนิดหน่อย เป็นแปลน สิออกไปรถกันครับผม ถามเบิ่งทีมงานที่จั่งใดต่อ นี่คือรอเห็ดเกิดก็ต้องดึกๆ พู้นแหละครับ ต้องถ่าครับ บ่ถ่าก็เมือบ้าน เดี๋ยวรอติดตามมึงครับ ทีมงานว่าจั่งใด นี่ครับผม ผลงานครับ กะต่าใหม่ ตาใหม่ ตานี่หมานแท้ มึงครับ ถ้าเป็นกะต่าเก่านี่เต็มตาครับนี่ อู้ ดอกนี่แหม่ อึบอึบอึบ นี่ นี่ครับ เขียวตื้อเลย นี่ครับผม อันนี้ของพี่บีครับ หมานครับ กะต่าใหม่ครับ นี่ครับ กะต่าใหม่ กะต่าใหม่ พอได้เก็บครับผม มันหมานครับ พอได้ย่างรอบหนึ่ง พอมีเวลา กลับบ้าน ฝนก็เหมือนอากาศมันเย็นครับ รอแดดๆ อีกจักมื้อ เสียมเด้อนี่ แล้วค่อยติดตามเบิ่งครับ ไปครับผม นี่ก็เก็บของกลับบ้านครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม ช่องดล ภูดลครับ พาพี่น้องหาเห็ดครับ หาเห็ดตะไคร้ รอซ้ำเห็ดปวกจิกออกครับผม
แน่นอนใช่ไหม
<laughs> ตาใหม่เนาะ หมานบ่ตาใหม่อะ สุดยอด ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ